ฮัลโหล สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ วันนี้ทริปพ่อบ้านหนีเมียมาเสียเงินดองนะครับ ก็ มาเจอกันอยู่ที่ วันนี้เราจะไปที่ไหนเนี่ยเก่ง
ดานัง
ดานังดานังเวียดนาม
เวียดนาม
เดี๋ยวติดตามทริป หนีเมียมาเสียเงินดอง วันนี้น่าจะมีอะไรสนุกกิจกรรมอะไรที่น่าจะอะไรบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลย โอเคครับผม ไปเลยเลย โอเค หลังจากผ่านจุดที่เรียกว่าตม.เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับพี่เก่งครับ
ครับผม
ต่อมาเดี๋ยวเรามานั่งรอที่เกตจะขึ้นเช็ค เช็คอินจาก เจ้าหน้าที่สายการบินของบางกอกแอร์เวย์ ที่นี้ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทริปหนีเมียมาเสียเงินดอง
<laughs>
ทริปหนีเมียมาเสียเงินดองนะครับ เดี๋ยวไปถึงเวียดนามแล้วพี่เก่งก็จะพาไปกินอาหารเลิศรสที่เวียดนาม มีอาหารขึ้นชื่ออะไรบ้างครับพี่เก่ง แหนมเนือง
เอ่อ ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้
ยังไม่งั้นจะเรียกหนีเมียล่ะ
นี้ ไม่มั่นใจว่าที่เชียงที่ไม่ใช่เชียงครับที่เวียดนามมีอะไรกันบ้างแต่ว่าเดี๋ยวรอดูก่อนเดี๋ยว มีอะไรที่เด็ดๆเดี๋ยวจะพามาชิมให้คนที่ติดตามวิดีโอคลิปนี้เดี๋ยวชมกัน โอเค ไปเดี๋ยวตกเครื่อง
ไปเร็ว
โอเคตอนนี้ถึงแล้วนะครับประเทศเวียดนาม ถึงยังครับพี่เก่ง
ถึงดานังแล้วครับ
ถึงดานังนะ
ใช่ดานังดานัง สนามบินดานัง
ถึงเวียดนามหรือถึงดานัง
เวียดนามแต่ถึงแล้ว
ถึงแล้วนะ โอเคพี่เก่งเขาบอกว่าถึงถึงเวียดนามถึงดานังแล้วนะครับ เดี๋ยว หลังจากลงเครื่องบินมา ทำอะไรต่อครับ
ก็เข้าตมก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเอากระเป๋าที่สายพาน
เดินทางไป ที่ด้านที่ไหนต่อ
เออ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูโปรแกรมแป๊บหนึ่งเดี๋ยว
โอเค โอเค
โอ้โห เข้าสบายมากชิลมากที่ประเทศนี้
เชียว ประเทศนี้ไม่มีอะไรมากมายไม่ ไม่เกินสองนาทีเสร็จ
โอ้ยสามสิบวิครับ
สามสิบวินะเดี๋ยวมา
ที่นี่ทำงานเป็นวิครับ
ขั้นตอนต่อไปททท
ทททใส่พาน
ไปแล้วกระเป๋าแล้วก็ไปหาอะไร
เดี๋ยว
กินกันโอเคไป go บ๊ายบาย โอเคตอนนี้เราอยู่ที่วัดไหนครับ
วัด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 นะครับวัด
วัด
วัดอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
วัดวา
วัดแปดเหลี่ยม
วัดวัดเจดีย์แปดเหลี่ยมเออ
เออวัดเจดีย์แปดเหลี่ยม
วัดเจดีย์แปดเหลี่ยมจำได้เดี๋ยวพาไปดูวัดเจดีย์แปดเหลี่ยมมีอะไรบ้างดูวิวตรงนี้ครับข้างนอก
อ่า
โอ้โหเป็นไงบ้างครับ
โอ้ยภูมิใจนำเสนอ
ภูมิใจภูมิใจ
<laughs> เออแต่สวยนะ
จริงเหรอ
ตอนนี้บอกบอกทุกคนหน่อยว่าเราอยู่ที่เมืองไหนครับ
ใช่
เราอยู่ที่เมืองเวเว
เว เมืองเวเมื่อกี้
เวเว
ลงสนามบินมาที่ดานังนั่งรถมาประมาณสองชั่วโมง
ตอนนี้เราอยู่เมืองเว
ตรงเว
เดี๋ยวเราจะไปเดินตลาดซื้อชุดประจำชาติเวียดนามแล้ว
แหม
โอเค
จากนั้นเราก็จะไปล่องเรือ
นี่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 ใช่เวียดนามแบบนี้ฮะแบบนี้ฮะเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกัน
เอาใหญ่เอาใหญ่
เอาใหญ่เอาใหญ่โอเคโอเคโอ้โห โอเคเดี๋ยวไปดูไปดูต่อกัน
ไปเลยครับ
โอเคครับ let's go
อ่า
โอเคยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับ
ครับ
สมาชิกใหม่พี่โจ
พี่โจ อ่าทีมงาน
ทิป หนีเมียมาเซ็งกัน
หนีเมียมาเสียเงินดองอ่า
หนีเมียมาเสียเงินดอง ครับ
อ่ะพี่โจว่าที่นี่ไหนยังไง
ก็ที่นี่วัดอะไรนะวัดแปดเหลี่ยม
วัดแปดเหลี่ยม
อ่ะวัดแปดเหลี่ยมก็เสียงที่บีบข้างล่างถ้าเป็นแถวบ้านเราก็คงน่าจะ อะไรเยอะๆแต่ที่นี่ก็บีบแต่ก็ถือว่าให้เกียรติกันเนาะ
ถ้าบิวนี้ที่บ้านเราเป็นหมายถึงอะไรครับ
ถึงว่าไม่มีมีดก็ปืนออกมาหากันละ <laughs> ปาดหน้ากันครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปชมข้างในก่อนว่ามีอะไรบ้างนะพี่เก่งเนาะ
ได้ชมข้างในครับครับ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวเชิญเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวเราพี่โจกับพี่เก่งนะครับคุณสนธยานะครับจะพาไปข้างใน ว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยบรรยากาศภายในวัดนะครับไปกันเลย
หน้าร้อนก็คือช่วยในปรับเรื่องของสายตาช่วยลด ความของไม่ร้อนแรงเกินไปเรื่องของดอกไม้สีเหลือง
อ๋อ พี่
แล้วตอนนี้เขาเรามาพอดีเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนเหมือนบ้านเรา
จีน
อ๋อเดี๋ยวจีนบ้านเรานะครับ
เลย เวียดนามก็มีตรุษจีนเหมือนกัน
เดี๋ยวจีนบ้านบ้านเขากับบ้านเราต่างกันไหมครับพี่โจพี่เก่ง
ต่างไหมเรายังไม่เห็นเห็นมีแต่ดอกไม้นี่แหละครับ
ใช่ใช่ครับเรายัง
ที่เอาดอกไม้สีเหลืองมาไว้หน้าบ้านนะครับ
อ่าโอเค
<laughs>
โอเคโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชมบรรยากาศในรถอีกทีนึง โอเคไปเลยครับผมได้ยินเสียงพระสวดมนต์แล้วครับไปเลยครับ
พระที่นี่โอ้ยปากจู่ด้วยนะครับ อื
คลิปหนีเมียมาเสียเงินดองนะครับตอนนี้พาสมาชิกมาเข้าวัดป่าแล้วฮะ
ม ใช่ครับอ่าเราแวะเยี่ยมเยียนคุณชมพู่นิดนึง เอาเอาเอาเชลฟี่หน่อยเอาซิ โอ้อันนี้ที่ไทยลงโปรไฟล์จะเห็นแค่ท่อนหน้านะคะ
อ่าครับ
เราลองดูกันช่วงเต็ม
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวข้างในต่อกันเลย
เฮ้ยเขาเขาเขารอเรียกด้วยแล้ว เป็นเงินไทยห้าสิบบาท
โอเค ตอนนี้กำลังมากินไอติม ไอติมไอติมโคนแบบนี้เท่าไหร่นะพี่เก่งนะ
สองหมื่น
สองหมื่นสองหมื่นดอง แปลเป็นไทยเท่าไหร่ครับ
อ่าสองหมื่นก็ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทนะ
อ่า
ยี่สิบห้าบาทโอเคจ่ายตังค์
ตั้ง
ตังค์อยู่ที่ใคร
ตั้ง ตั้งตั้ง
โอเค
ตั้งตั้ง
โอเค
ก็เป็นสี่หมื่นสี่หมื่นห้าสิบบาท
โอเค ชมไอติมไอติมสองหมื่นดองรสชาติจะเป็นยังไงเหมือนที่ไอติมเวียดนามสองหมื่นดองเหมือนที่เมืองไทยหรือเปล่าเดี๋ยวไปชิมกัน โอเค
ใช่แลกไว้หน่อยก็ได้นะ ไม่รู้แล้วแต่สามพันก็ได้มั้ง
โอ้โห
ได้อยู่ครับ
ไอติมใช้ได้เลยนะรสชาติเป็นไงครับ
เหมือนไอติมบ้านเราแหละ
ไอติมบ้านเรารสไอติมทุเรียน
ใช่ไอติมทุเรียน
โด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  โอ้โห
หรือว่าหิวก็ไม่รู้ตอนนี้
โอเคเดี๋ยวไปชมจุดอื่นกันไปต่อกันเลย
เฮ้ยแกซื้อกระเป๋าแกะก็น่าจะดีเหมือนกันได้แท้ อืม โชว์การต่อแบบเทพๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาโชว์การต่อแบบเทพๆกันแล้วเดี๋ยวเราหาร้านทดลองกัน โอเค ไปอะไรครับ ไปเลย
เวียดนามของที่ขายอยู่หน้าห้างเขาก็จะเหมือนที่บ้านเรานะครับ ก็เหมือนกับของกระจุกกระจิกนะครับเหมือนของเด็กนะครับ ที่บ้านเขาจะขายกันอย่างนี้เลย เดี๋ยวไปชมข้างในห้างที่ประเทศเวียดนามว่าห้างคนเวียดนามเขามาเดิน ข้างในจะมีอะไรขายบ้างไปชมกันเลยนะครับผม ห้างที่เวียดนาม ใครนึกภาพไม่ออก ใครเป็นคนชลบุรี เหมือนห้างเฉลิมไทยครับ นี่ฮะ อันนี้คือในห้างชลบุรีที่เวียดนามนะครับ เดี๋ยวไปชมต่อกันเลยครับผมไปกันเลย
A B C อยู่นู่นใช่ไหมครับ C ตามตามอยู่ครับ โอเค ไปต่อเลยครับผมไปต่อเลยครับ
ตลาดนะครับตลาด
ตลาดอะไรครับช่วยอาจจะ
ตลาดตลาดเหมือนตลาดบ้านเราแต่สภาพอาจจะ เลวร้ายกว่าบ้านเรานิดเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ห้ามพูดไม่ดีก็คือ
อันนี้ใช่ไหม ยังยังยังไงฮะ
ฮะ ก็คือ ตลาดนะครับตลาดอันนี้คือตลาด
ตลาดตลาดสมัยสมัยสมัยบ้านเราอะค่ะ
อ่าอันนี้ ตอนตอนแรกก็มีความเชื่อว่าเวียดนามจะแซงเราแต่มา วันนี้มาแล้วก็ <laughs> ครับผม
มันไปอีกหลายปีก็ได้ยังไง
<laughs> อีกน่าจะอีกหลายปีครับผม
โอเคเดี๋ยวต่อเลย
ครับครับเฮ้ยแต่ เรามาดูวัฒนธรรมก่อนแล้วกันครับก็คือยังยังช้ากว่าบ้านเราอยู่นิดนึงครับผม โอเค
อันนี้เขาเรียกว่าไทยมง
นี่คุณพลอยซื้อครับ
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าไทยมุงของจริง
ไทยมุงไทยมุงครับไทยมุง
ไม่ไม่รู้ว่ามุงอะไรกันบ้างครับไปชมกันเลยครับผม
อ่าไทยมุงครับ
เสียงมาหลอกจอแจวอเววายวายดูนะครับผม อ่าครับ พี่โจพี่โจ พี่โจครับ
ซื้อไปใช้บ้านเรานี่ไง
พี่โจพี่โจ ขอสามคำ
อ่าขอสามคำครับ <laughs> สามคำ
ขอ ขอ ขอสามคำตลาดเวียดนามครับ
อ่า ไทยมุงของแท้ครับอันนี้ครับคนไทยมุงครับดูซื้อของเป็นการ์ดครับเป็นการ์ดวันวาเลนไทน์ครับ อ่าของ เวียดนามเลยนะครับอ่าดูได้นะครับเป็นการ์ดนะครับสวยงามครับสวยงามราคาไม่แพงครับ
ตลาดเวียดนามตลาดสดเวียดนามเหมือนบ้านเราไหมครับ
สามพันร้อย ใช่ใช่ตลาดบางกันเหมือนตลาดนัดบ้านเราครับนี่ครับเป็นป้ายเลยครับ นะครับสามคำครับขอสามคำ
โอเค
หวาน
ไม่รู้ร้านอาหารว่าเป็นสไตล์แบบไหน เดี๋ยวพอไปถึงร้านแล้วเดี๋ยวให้แกถ่ายให้ดูว่าอาหารเขามีอะไรบ้างจะเหมือนของบ้านเราไหม
แต่มื้อ
นี่จอยจอย
เปียวเปียวเกี้ยวเกี้ยวเอางั้นเดี๋ยวรับชม อันนี้การแสดงวัฒนธรรมของเวียดนามอ่าเพื่อนเมือง
พื้นพื้นเมืองพื้นเมือง
โอเคโอเค
โอ โอเคครับผม นะ
โอเคตอนนี้เราอยู่ที่ มินิมาร์ทที่ประเทศเวียดนามนะครับ อาหารเวียดนามวันนี้มาก็ไม่ต้องพูดถึงนะว่าเป็นไงบ้างก็เลยขอมาชิม มาม่าเวียดนามสักหน่อยว่าจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปชิมกันเลยนะครับผม ว้าว อันนี้ซื้อมาม่าลุ้นโชค iPhone แล้วก็มอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับเหมือนที่เมืองไทยเลย อ่านไม่ออกนะดูรูปอย่างเดียว อ๋อว้าวว้าวว้าว โอเคเมื่อกี้ที่ถ่ายดูเมื่อสักครู่นี้นะครับผมเป็นผับที่เวียดนามนะครับ ผับเปิดแถวๆเหมือนแถวพัทยาหรือว่าแถวภาคใต้นะครับคล้ายๆกัน แต่ถ้าสงสัย ไม่มีคนเต้นเลยครับมีคนนั่งดื่มอย่างเดียว แปลกดีเหมือนกันเนาะ โอเคเดี๋ยวก่อนกลับโรงแรมนะครับ จุดสังเกตเห็นอย่างหนึ่งคือแถวนี้จะมีรถจักรยานยนต์มอหรือว่ามอเตอร์ไซค์เยอะมากเลย คนเวียดนามชอบขับมอเตอร์ไซค์นะครับ เวลาบีบแตรไม่ต้องพูดถึงถ้าเป็นบ้านเราก็คงมีเรื่องกันแน่นอน แต่แถวนี้เขาให้เขาบอกว่าบีบแตรคือ ขอทางหน่อย อย่าเดินมาไม่งั้นชน แต่คนขับรถมอเตอร์ไซค์ที่นี่เขากลัวคนเดินข้ามถนนนะครับ ไม่เหมือนบ้านเรานะ บ้านเรา รถกลัวคนคนกลัวรถไม่รู้ โอเค เดี๋ยวไปต่อกันเลยครับ โอเคครับ นี่คือบทสรุปของ อาหารก่อนที่จะนอนที่ว่าเป็นเมนูเด็ดตะเวนมาทั้งวัน ตอนกลางวันก็มีกับข้าวกินหลายอย่างนะครับ แต่ว่าพอดีไปมินิมาร์ทมาแล้วมาเจออาหาร ที่ขาดไม่ได้ก็คือเจ้านี่เลย อ่านว่าอะไรไม่รู้ เป็นภาษาเวียดนามนะครับ จริงๆในร้านมินิมาร์ทมันมี หลาย รสชาติมากนะครับ แต่ว่าที่เลือกได้ที่น่าจะติดใจคนไทยมากที่สุดก็คือ มองข้างหน้าเนี่ยมันเป็นแบบมีรสกุ้งอยู่ หวังว่าคงไม่ใช่วิญญาณกุ้งนะครับ คงเป็นกุ้งตัวเป็นตัวที่พอจะเคี้ยวได้บ้างนะ เดี๋ยวเราไป รีวิว อาหารมื้อพิเศษมื้อแรก อาหารที่คิดว่าน่าจะ ไม่ใช่มื้อแรกนะครับ เป็นอาหารที่ หาหากิน จากเวียดนาม ดูดิว่าจะถูกปากมากน้อยแค่ไหนนะครับ ไปรีวิวกิจกรรมก่อนนอนกัน มาม่าต้มยำกุ้งเวียดนามที่ เมืองเวประเทศเวียดนาม ไปกันเลยครับ เจอ
แกะให้ได้ครับ
เสร็จแล้วครับ มาม่า ต้มยำกุ้ง แต่ในนี้ไม่มีกุ้งไม่มีกุ้งสักตัวนะครับ ไม่มีกุ้งแล้วก็จากที่สังเกตดูที่เขี่ยดูในนี้นะครับ ไม่มีแม้แต่เศษกุ้ง ไม่เหมือนกับที่อยู่ด้านหน้า ด้านหน้าถ้วยเลยว่ามีกุ้งตัวโตๆ ผมว่าแล้ว โดนดักแล้วเนี่ย โดนคนเวียดนามดักแล้ว มีอย่างเดียวรู้ไหมครับอะไร เดี๋ยวให้ดูครับ สาหร่าย <laughs> สาหร่ายครับ สาหร่ายเป็นก้อนๆเลยครับ เดี๋ยวเราไปชิมดูก่อนนะมันอร่อยหรือเปล่านะครับ เหมือนกับต้มยำที่บ้านเราไหม แต่เห็นไกด์เขาบอกว่ามันรสชาติจืดๆนะครับ กลิ่นก็ กลิ่นเครื่องเคียงเครื่องเทศของของมาม่านะครับ คนเวียดนาม ก็มีวัฒนธรรม อิงมาจากประเทศจีนนะครับ ที่ใครเขาบอกมานะก็อาหารก็อาจจะไม่ได้เผ็ดมาก อืม ได้อยู่ครับ ได้อยู่ น้ำน้อยไปนิดนึง มีซดน้ำ เวลาซดน้ำต้องใช้วิชาลูกเสือนะครับ อย่างเงี้ย อย่างนี้นะครับ แต่มันร้อนอยู่ฮะ อย่าทำอย่างเงี้ยครับ อย่าทำ อย่าทำ เดี๋ยวมันลวกปาก โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อครับ อืม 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 แล้วครับ ทานทาน มันก็มีกุ้งเลยนะ เหมือนหน้าซองเนี่ย เหมือนเนี้ย ซองเนี่ย เดี๋ยวให้ดูซองไม่เชื่อผมนะ เนี่ย เนี่ย กุ้ง กุ้ง แล้วใน ใน ในช้อนเนี่ย กุ้งเต็มเต็มคำ แต่ว่าไม่มี ไม่มีกุ้งเลยครับ โดนดักแล้ว โอเค เดี๋ยวไปกินให้หมดก็แล้วกัน โอเคครับ ดี นี่ก็จะทำเร็วๆละ กินไปคุยไปละ
เดี๋ยวมันก็ซูนดัง
มันเป็นเทคนิค
อืมเดี๋ยวมันก็สำลักหรอก ขึ้นจมูก ไม่อยากให้เขาไวๆ
ลืมบอกไปนะครับ ต้มยำกุ้ง มาม่าต้มยำกุ้งที่เวียดนาม อย่าไปคาดหวังว่ามันจะเหมือนต้มยำที่บ้านเรานะครับ มันคนละรสชาติกันนะ มันไม่เผ็ดนะครับ รสชาติเหมือน คล้ายๆ แต่คล้ายๆกันแต่มันไปไม่ถึงครับ เครื่องเคียงไปไม่ถึง แต่ก็เหอะครับ แก้ขัดได้ มาม่าเวียดนาม ครับ